สิ่งที่เธอได้เห็นบางวัน มุมที่ฉันไม่น่าชื่นชม คนเจ้าน้ำตาคนเจ้าอารมณ์ ผู้หญิงเอาแต่ใจ คอยพูดจาประชดประชัน คอยเจ้ากี้เจ้าการวุ่นวาย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่รู้อะไรนักหนา โกรธไม่มีเหตุผลใดๆไม่ว่าใครเข้ามาพูดจา หงุดหงิดทุกทีที่โทรเข้ามามีใครคุยกับเธอต้องคอยถามไปไหนเมื่อไร อยู่กับใครไม่ยอมให้เจอ ต้องตอกต้องย้ำทุกคำนะไม่ไว้ใจเธอสักที เมื่อเธอสงสัยในสิ่งที่ฉันทำ ขอตอบเธอด้วยคำถามคำหนึ่งตรงนี้หากไม่รักจะห่วงไหม จะห่วงทำไมตอบฉันสิ ที่ต้องระแวงอยู่ทุกนาทีอย่าคิดว่ามันไม่เหนื่อยใจผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนด้วยใจความรักอยู่เหนือคำว่าทำไม ทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆแต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลย ฉันรักเธอแค่เรื่องง่ายๆแต่ทำไมรู้เลย โอเควันนี้ไม่ลิปซิงค์นะคะวันนี้ร้องสดเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้ เพลงนี้ประมาณปี 44-45 ไหมคะ20 กว่าปีที่แล้วอะจำได้เพลงนี้ ออกมาสู่สาธารณชนตอนนั้นหมอ 12-13 ขวบม.1 ประมาณม.1 นะคะเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้เป็น อีกซิงเกิลที่หมอชอบของคุณปานธนพรจริงๆของคุณปานธนพรแววประยูรเป็นศิลปินเป็นดีว่าแถวหน้าของเมืองไทยที่หมอรู้สึกว่าเธอไม่ต้องเธอเกิดเธอ born to be มาเพื่อสิ่งนี้แล้วก็เธอเป็นคนที่ไม่ต้องโชว์เนื้อหนังมังสา ศักยภาพแบบ เสียงโอเคเกิดมาเพื่อสำทับพลังงานสำหรับ การที่จะใช้ เสียงหรือสิ่งที่เป็นพรสวรรค์รวมไปถึง สิ่งที่ติดตัวเธอมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะแล้วก็ทุกครั้งที่ฟังเพลงของคุณปานธนพรไม่ว่าเมโลดี้จะได้ไม่ได้อะแต่มันได้หมดเลยสำหรับหมอนะเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนี่คือบุคคลคุณภาพอีกหนึ่งคนและเป็นคนที่ไม่ต้องโชว์แบบ เรือนกาย แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราวอนที่จะฟังเพลงเขาอยู่เพราะเขาทำถึงอะ inner เขาได้เขาร้องมาจากข้างในจริงๆเขาตีความหมายของนัยยะเพลงแบบ แตกฉานแล้วก็เขาถ่ายทอดออกมาผ่าน Quality ที่มันเฉียบอะ very good แล้วก็ณชั่วโมงนั้นณวันณ20 กว่าปีนั้นเขาเป็นดีว่าที่ถ่ายทอดเพื่อนหญิงพลังหญิงนะทุกเพลงของคุณปานธนพรเป็นสิ่งที่พูดแทนเสียงของผู้หญิงทั้งประเทศในมุมมองของอะไรก็แล้วแต่ และณวันเนี้ยเธอมาถ่ายทอดในลักษณะของเพลงธรรมะ กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามก็มาเนี่ยเพลงนี้ก็หมอชอบ อยากให้ทุกคนลองไปฟังดูแล้วก็เป็นอะไรที่ MV เขาทำมาดีมาก เป็นการพิจารณาจิตพิจารณาธรรมวันนี้นะคะ ก็ห่างหายจากตรงนี้ไปนาน หมอเป็นคนชอบร้องเพลงเป็นความสุขอย่างหนึ่งของหมอวันไหนที่ใช้คลื่นจิตเยอะ ก็จะเบรกโดยการร้องเพลง จะบอกว่าจริงๆหมอเป็นคนร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ไม่ถึง10 ขวบอะเป็นคนร้องเพลงอาบน้ำก็ร้องเพลง อยู่ในครัวก็ร้องเพลงทำการบ้านเครียดก็ร้องเพลง ดนตรีจะเป็นอะไรที่บำบัดเซลล์ของหมอ แล้วก็ถือคติที่ว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบคนนัก ดนตรีเป็นอะไรที่ทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ประสาทของเรารวมไปถึงสารเอนโดรฟินมันหลั่งนะคะ ฝากไว้ เช็คดวงบ้านเขียว ID BAIPLIW88 บ๊ายบายจ้ะ เนี่ยจะปักตะกร้าไอเนี่ย หาไม่เจอหาอยู่3ชั่วโมง แล้วเป็นอะไรที่วันนี้ Oh my god OMG ไปละค่ะ บ๊ายบาย My name is แม่หมอใบปลิวนะคะ สวัสดีวิถีมนุษย์อันโกะสวัสดีวิถีมนุษย์ลนลนจ้ะ มนุษย์ค้างคาวจากดาวพลูโตนะจ๊ะ ไปละ fighting.